สดมนกิจกรรมความเพียนพระกริ่งพรีพินหกแปครั้งที่54วัท 23, นที่23มิคุนายน2 5 6รข้าพเจ้านพักดังสีสุวรรณขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบตและมนต์ต่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกแน่มีสมาธิจดจ่อในขระเพยัญชนะในบทส่วนอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญคลิปนี้สวดบทที่1ถึงบทที่11บทที่หนึ่งบทกรารัตนตรยัยอาระหังสัมมาสัมพุทโธพววุทธังพระทวันตังอะิวาเทมิสวากาโตพุทว,วาตาธรรมโธธรรมังนัมมะสามิสุปริปันโนพะทว,วาตโตสาวะสังโฆสังขัง,งนัมามี บทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาอรหังสมาสัมพุทโสุติรังปรินิพุโตภูเนหิธรมาโกนานิปารมีจติสติยาวะชีวังรังพุตังอมังสังขังจารังป้าโตมูเชนิระตะนาะยำทำมังจารามิโสตินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุภจรัตนตุเทวตาสาธธรมมมุนิราชสัสุนันตุสขมโคขังสาเกาเมจารูเปกิริศิขารตเตนจันตาริเกมานปีเประเทจักาเมตารุวะนาคาเนคหาวันทุมหีเขเตอุมาจยันตุเทวาชรทวิสมียาชาชันทปนาคา อิจันตาสันติเกียรมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุธรรมสุนักโลยยามพันตาธรรมสุนักโลยยามพันตาธรรมสุนักโลยยามพันตาบทที่สี่บทสวดถุกพระพนมกาย นโมต,ตัสสะภะคะวะโตระหะโตสมาสัมัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสมาสัมัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสมาสัมบสสะบทที่ห้าบทสวดใจสนาคมนปาฐะพุทธังกัมีมังีสังฆังกนังกามีดีปีทางสานังกามีดุิยปีธรรมังังชาสังฆังามี ตปดียมปีพุทธังสันังกชาอมิปดียมปิธนังมังสันังกชาอมิปดียมปิสังคังสัน de. de ังกชาอมิบทที่หกบทสวดสัจจกิเลสคาถานาจิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังอเตนสัจวะเชนัสโถทีเมหุตุสัพปทานาจิเมสานังอัญญังธมโมเมสานังวรังเอเดนาสัจวะเชนัสโถทีเมหุตุสัพปทานาจิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเดนาสัจวะเชนัสโถทีเมหุตุสัพปทาน บทที่เจ็บทสวดติรัตนาปาณามคาถาพุทธังนเมรัตนพุทธสลีลสีตังอัม,มังนเมรัตนพุทธสุจิสารังสังขังนเมรัตนพุทธสุสีละกทิฏิเอตังนิเมติรัตนังรัตนต,นาตายาวังสัมมาสมุสสลิตะวัตถุวิเศสะภูตังอัญญัญยุตตะคุณาโยขวะสัพพวาตาัตัง อาสุมิตะยัมิบิตะเิวายาสิรันเตเอกังมินาตาิตะารส,ามสามัมมะสัมเวเาโ,าโลเกกนาจิจจจิเรจันตุภูตังกมวีรีนาวิสัยังอะติทุตจัตจังวินยูหิปันทิตาชะเนหิวิชันยารูปังโลกมหิเกหิเจกาธานจุปะ นาปณิยังเกสันจิสุทุวิธิดังคุณะกายตายนาเมหิเยว,วชนะตายะสุวิสุตตัมเปสมุตบัสตังมณสิสุทธาปสาทานางบุญยาธิกานะมสะสมุตตมะอุณภูมังทุกขาปโมจนะมุขาสารานังทตานาัง พุสัลลเฮสุปะระมังอภิปุชนายังนิพพานาสัชิกิริยาวุตปะนิสัตยังสัมมากิเลสัมมาลัโสทนะติทิยาจาสาตุหิอัฏฐุสเลหุปัสสังนียังปานิจาปิสัณังขัตมะนิยะเมวะตัสมาดังติรัตนังสัพพนังขตัมหะรัติงทิวังพะนาเนสุมะ อสศมานาปูเชมจาาปิสสังปุพสันนจิตตาตถา,าหุป,ปาริจาริยาสทารตาจาคุณเยนะตาทาสุกเตนะสุขีพะเวโมเตเชนะาตาัสสะจาสัทภิสุวัติโหตุโยเจทาอมมามะวินายัมหิปามาณภูโตโลกุตปราพิสมะโยนิยะโตสุโคชังตาโสปนิสัยาจะ ย,ายอายัมปิโตตุวัตุตะเยปาริจิโตสุปัสสะการุบทที่8บทสวนมะก,กาลาสิทธิคาถาโยโอชกุมาโมหะมลาปะกาโตสามังว่าพุทโธสุปโตาวุมุตโตมาลาสาปาสาัสสะวินิโมจยันโตาปาเปสิเฆมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตงังเทียสะมามิโลกาสานาทันจาวินาัยยะกาจาัจจะ

อาเสนาสุขตานโพโยโลกัสสาปูปาปาติเลสะชาเตตันโตสยังสันตินิเชโชกโยจาอาวาคาตธรรมมังวิธิตังกะโรติสังพังวรันตังเสยสาหมามีพุทธะตุพุทธังสัม,มะสีละทิจึงอังนเตสชาเตสิาสาสาสาย,ยาสิติโหนตุสปันตรายาจาวินาสมเหตุตุปทิก้าบทสวดนโมการอาถรรพ์พระธร นโมอาราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะเฮสินโนนโมอมตะมัททามัสสะสวะคาอะเซวะเตนิทะนโมมหาสังอะสาปิอุโสทธะสีลาจิติโนนโมอมาตะยราตสารตนาตยัสสะสสัตตังนโมอมา ตาปีตัสสัสสาวชุตายยสาปินโมกาลปะภาเวนะวิคัสตุปัฏฐานนโมการะนุภาเวนะสุวติโหตุสัพพะทานนโมการะสะเตเฉนะวิธิไอหิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุด เอวเมสุตังเอกังสัมิยังตุควาสกิสุิหรติกาบิลวะตุสมิมหเนมหาตาบิภุสังเทนะสตยิปชะมาเตหิภุสเตหิสเปวะรันเตหิดาสาหิจัโลกะตธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปาริตาโห่นปุวันตังทศนายอาภิภุสังขันจาตุควาสตุนังสุทาวัสกัยคานังเทวนาอิระตุควาสิยังคุวัสกิสุเวรติกาบิลวะตุสมิมหเนมหาตาภิภุสังเทนะสตยิปชะมาเตหิภุสเตหิสเปวะรันเตหิดาสาหิจัลโลกัตธาตุ เดวตาเดบุยยุเยนะสันุปาริราหุนที่พกวันตังสัสนายาภิกขุสังขันใจนูนามยัมปิเยนะพกวาเตนูสัมเฮียมาอุปสัมหิตวะพกวโตสันติเกปเจกาคาถาภาษาอิฮามาติยาตาโกตาเทวตาเซย์พระปีนามาประรัวปุริโสเจมิตวะพาหังสมภาษาเฮียภาษาพิษังวะมาหังสมิเชยายวะเมวัสุตาวะเซย์สุเทเวสุอันตะระหิตา พระวตโตปุระตโตปะตุระหังสูตะโคตาเทวตาปะควนตังอภิวาเทวะเอกมันตังอัททังสูเอกมันตังตะโคเอกาเทวตาพระวัโตสันติเกมังกรังอภาสีมหาสมโยปะเปนนาสมิงเทวกายะสมะคตาอังคตัมหะมีมังธรรมสมัยังทิตายีวปะราสิสังหันเตตะโคปะราเทวตาพระวัโตสันติเกยีมังกระทางอภาสีตระตะโค ข่าวสมาทังสุจิตังอัตโนอุจุมะกลงสุสาที่ว่าในรานิฆาเหตุวายเทรียนิรักขันติปันทิตาเตวะโกะปะราเทวตาพักวัโตสันติเกมังระทังภาสริเชตรวาคีลังเชโรวาปริคให้เดคีลังโอหะจัมมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลราจักภมตาสุจันตาสุนากาเตวะโกอภราเทวตาพักวัโตสันติเกมังระทังภาสริเยเกจิพุ้ทังสานังขตาเสนา แต่คำสันติอะไยภูมิอันายมนุษย์สังเดหังเดวกายังปริปุระสันติเจต่โคกขว้าพี่กลัวมันเดีเยปุเยนะพิ่เขเวดัสสุโลกะทาตุสุเทพตาสันนิปติราววนติดทางกตัง พัสนัยาภิกขุสังันจ่ายเยปิเตภะเวเฮสงฆ์ติธัมมทานังอรันโตสัมมาสมุทตาเตสัมปิภูวันตานางเอสาประมายวะเดวะดาสนิปะริตาเฮสงสัยยาทปิไม่ห่งเอตระหีเอปิเตภิกขเวผวิสันติอนาคตธรมมทานังอรันโตสัมมาสมุทตาเตสัมปิภูวันตานางเอสาประมายวะเดวะดาสนิปะริตาผูวิสันติสยยาทปิไม่ห่งเอตระหีอาเจคิสามิภิกขเวเทวพยานานาม่นิกิริวิสามิภิกขเว เทวคายานางนามานิเทศสามีพิกเวเทวคายานางนามานิตังสุนาธาสาทุตังมนาสิกโรโอธาภาสิสามีเตอวัมันเตติโกเตปิคูเพระว่าโตปจัสรโสทรงบกไวดัทหวจ้าสิโลกามนุกษะสาเนื้อถาคุมมาตถาสิตายสิตากิิกขะาพรมบิหิตตาสมาหิตาปุจุสีหาวะสัลลีนา โลมหังซาพิสัมพุโนโอทาธรรมนาสาสุตัวิปัสสนามานาวิลาภโยปิชสเตรยะตวาวเนกาปิลาวดเวตาตัวมันตยิสตาสาภเกสัสเนระเตเรวกยาปิกันตาเตยวิชานาถาพิโควเตสะระพมกครุงสุจวะพุทธศาสสันนัเตสัมมาดุราวงศานังอมนุสานาทสันนังอภเพเกสตามทะคุงสหัสังอัทาสตาเลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัตสุงอภเพเกนันตามัตคุงทิสาสภาภูลาหุง اندا سڤاڠ بينجا يا بوك دي تاوان سڠوما ددوما ديس تازا و เอวกายาบิกันตาเตวิชาาถาพิโเยโหังกีดีสามิิลาหีอนุขปโสสัตตสหัสาวยาคับภุมะกะภีลาวัตวาที่มันโตจุติมันโตนั่งโดเสสินมรธรมนาบิกมงภีรูนังสามิเตงวันังสัตสหัสเฮวะวะตายากานาณะตวานิานยที่มันโตจุติมันโตนั่งโตยสสิโน มทมาปนาบิกมุงบิกูนางสมิติวนงเจเจโระสสหัสายค่ะั่าตวันนี้น้อยทีมันโดสตรมัโดนโดสัินนโมทัมานาบิกมุงบิคขูนางสมิติวานาังเวสาตาปัสสตาค่ะนัตวันนี้น้อยทีมันดสตรมันโดนโดสัินนมัปนาบิกมุงบิกูนังสมติวรังมิรรสโกเวกุลสัยเวสางบิญอนังสตสสสันคะนัง ไปพบพระสติวุ่พิโรราชัยโกศอภัสมิติวันนางปุริมันจัดิสหราชทศทศโตภัสสสติกันหามันนางอัิปฏิมาราชสัจสิโสกิทาภิจาสาภวุนเดนะมามหาบิรัยติมาโตสุติมาโตนะหุตัวสัสิโนมธาบรนาปิกมุงพิคุณังสมิติวันนางทั้งินันจัดิสหราชวุลหุ่นตาภัสสสติกุมันหะนางอัิปฏิมาราชสัสสิโสภิตาปิจาสาภวอินเนะมามหาบิรัยทิมาโตสุติมาโตนะหุตัวสัสิโนมธาบรนาปิกมุง Kikunang sa miting wanang pasiman sa tisang sa ilo pa ko kasasati na kanang adi pa rin sa isa sa sa isa pa wo. Iti man to, suti na man to, sa sinom mo, tama na, bigamong kikunang sa miting wanang sa tisang sa ilo tapos kasasati. เนี่ยค่ะนังอดิปติมหาราชัยสสิสสพิตาปิศาภวินนามามหามเรัติมนโตชุติมนโตวันนั้นโดยสสิโนมดามนาบิกมุงทิกุนังสมิติวันังปุริมาดิสังสรจการทศกิเนนาวุดูฮโกกุปชิเมนาวุรุปักกุเวโรตรังดิสังจตตารอเตมหาราชสัมมันตาจตุโรดิสังทัศนลมานาอัตังตุวันในกบิลาวดเวเตสังมยาอุนุภาษาอากุวัจณิกาสาษามายากุเตนุเวเตนุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกรมมเสด็จจา อินุขันดุนิขันดจจ่าปนาโถโอมัญโยจ่าเทวสูโทสมาตาลีจิตาเสนโอจกันดพนัตโเรสาชโนสาโพอันภูปัญจสิโคเจวะติมบรุสีวาจัสรยเจจันเยจาราจนาคณภาสาลาชุปีโมทัมนาบิกามุงทิพุนังสมิติมวนอาตาคูนาภาสานาคาเวสลาสหตันจักกัมบลัสตลาคูปายาคาสหายาทิพยามินาตะลาาจาคูนาคสัสสิโนเราวโนมหานาปุสสะปะค่ะ สามิติงวะนังเยนาฆาราเชสหาสาหารันติที่ฟาทิชาปัิวิสุทธุจักขูเวหายาสาเตวะนามชาปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภัยันตานาคราชานามสิสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธนาหิปายาหิวโวหายันตานาคสุปนาสาระมะกังสุปุังมิตาวชิรหะเตนะสัพมุดังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเวเตีติมันโตเยสสสิโนกัลระกัญชา มหามิสมาอสุราธนวิคสาเวปจิตติโสจิติจปหาราโทนมุจิสหัสตัญจสังคริปุตานังสภเวโรจนะมดาสนะหิตวะปะลิงเสนังลาหุปัทมุขหามุงสมโยรานิวันเดสีลางสัมพิงวนนางอาโปจารเทวาปทวีจเตโชวายโยตระคัมุวรุณาวรุณาเดวะโสมจายยะสัสหะเมตากรุณากายะอาคูเทวายัสสินโอทเสเรจจากยัสเพนะนัสวรนิโนยิมันโต ชุดตมันโวนโดสสินงมอนามปิกมงูิกูนังสมติมนางเวนจัเทวาสิจารสมาจัตุเอมาจันทสุยนิสาเทวจฉนมะคุปรักิตาสุยวพนิสาเีวัจุยามะคุปรักิตานักขัดตานิปุรักิตาวะคุมันทุวาาหะกวาสุนังวาโเสโธโสภคาปุรินทโธเสเดลัสายสเปนานะสวนีนยิมันโตชุดตมันตวนัโดยสสินงมอทมานามปิกมงูิกูนังสมติมนาังอาทาคสหะูเทวาลมติค มาคิสิคาริอว่าอริษกาจะโรชาจะอุมาบุพานิบาสิโนวรุณาจาธรรมาจาอาจุตาจาอเนชกาสุริยารุจาอาคูอาคูวาสุวรเณสินโนชเสเตสจากายาสเปนานตตวานิโนอีทิมันโตทีเตี้ันโตนะโดยสัตสิโนมทามนาติกำมุงปิภูนังสัมมิจิวนนง สัตมานาสัมหาสัมมานา,ม,า,นามนุสสามนุสุตามา,ตา,าคิทาปัจุสิกาอาคุอ,อาคุมโนปัจุสิกาอะตุภูริโยเทวะเดชะโลหิตาวาสินโนประคามหาประคาอาคุเทวายสัตสินโนทเ,เสเตโสะกาย,ยสุเปนนาตตะวานินโน ที winter, ่มันโตชุดตีมันโตนะตุนรสสีโนมมธัมมานาภิกขมุงภิคูนะสมิติวรนังบุกกะรุมหารุนาคูเวสพนัสสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทววิจักขณาตะงฆมัตหารักขชาไมสกัจายาสัสนโนแต่อย่างอะคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเซเตตัสะกายาสเปนานะตัววันนี้หน่อยที่มันโตชุดตีมันโตนะตุนรสสิโนโมธัมมนาภิกขมุงภิคูนะสมิติวรนังเขมิยะรุสตายยะมากะตะกะจายาสัสนโนสัมปิตะกาลามัเสธาโชตินามาจัอรสวายมัสโตโนอาคูอัตคูปะเรนิม จ่าเสดสเดชชะกยสเปนานัตตะวานิโนปีที่มันโตชุติมันโตนะมันโตสัสศโนมโหธาบรรนาปิกมุงจิกูนังสามติงวนังสัทเถเตเทนุกยัสเปนานัตตะวานิโนนามันวะเยนะอาการจุงเยจันเยสัตทิสารสหปะอุทะสาติมักขีลังโอคตินัมานาโสวังตะเกโมคะตรังนาคังจานวะอจิตาติตังสุพรมาปรรมโตจัปุตตาทีมัโตสหะสันนังกุมารโติโสจ่าโสปะคะสามิ ตักติงวัานังสหัสสพรมโลกานังมหาพรมปิติเทติวันโนชุติมันโตทีสมากโยียร์สิโสุธาเสถาอิสาอกูปเจกวสวัติโนเตสัญจามัชตโตอาคาฮาริโตปริวาริโตเตจัสสภะทิกันติสิงเทเทเวสพรมเกมาราเจนาพิการมีปัญญากันหา ท่านที่ยังไงยถาคณา,าถาพัะธาราเกนะปัณธามาตูสมันตาปริวาเรรมาวมุจิตาโกจินงังจิติตธรรมหาเสนกันหาเสนังอภิษยิปานินาตารมหันจัสรังกตะวานาเฟร,ระวังยถาปาวุสโกเมโขสันยังโตสาวิชกโกตถาโสปัจจุทาวติอสัง กุโถะสังยังว them ่เสดังจาสัพังวิหยาวะวะกิรวานะจากุมิทัตโตภูมิทัยสัทธาสาวเกสเสนิระเตมาราเสนาปิกันตาเตวิชนะแต่ปิโกวเตชะอัตปะมะกรุงสุตวะพุทธัสสะาสนางมีตะลาเกหิปะกามุงเอสังลงมันไปอันเชยุงสัพเพมิติสังกามาปยัติได้ยัสสินโนวรันติสาปูเรหิตาหัวกาเตชะเนสุตาตีบทที่สิบเอ็ดบทสวดวังกะสุตัง อาสวนาจัพรานังปันทิตานังจัเสวนาปูชาจัปูชะนิยานังเอดมังกัมมุตมังปฏิรูปัสสะวาโสจัปุเพสจักตะกปุณณะตาอัตตสัมมาปานิพิจัเอดมังกัมมุตมังบาหุสัจจันจัสิปัญจานิวิณโยจัสุสิคิโตสุภาสิตาจัยาวาจัเอดมังกัมมุตมังมาตาปิตุปทานังปุตตะทาลัสสะสังขะโหอนาคุลาจั อมันตาเอตัมังอมุตตะมังทานันจ่าธรรมนาจ่าทยาจะยาตะกาันจ่สังโฆอนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังกมุตมังอารติทิรติปะปามัชฌปานาจัสันหโมอัปปมาโทจ่ามเมสุเอตัมมังอมุตมังคารโหจะนิวัโตจ่าังกุตีจ่าตัญญุตากาเลนะธรรมะสุวนังเอตัมังอมุตมังหันตีจ่โสวัสจ่าสตา สัมมะนานันจ่ทัสสนังกาเลนะธรรมะสาัจฉาเอระมังโมตมังตะโปจ่ปพระมัจเรียนจ่อายะสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสจฉิเอียจะเอระมังโมตมังขุทัสสะโลกะทัมเมหิจิตตังยัสสนากัมปะติอะสังโสกังวิรชังเทมังเอระมังโมตมังเอตาทิสานิอตาวานะสัพพัทธะมะปะราชิตา อพัสโซทิสัาชันติอันเตซังครรมุตตะมันตีคิดแผดไปบทที่12ถึงบทที่ยี